ฮะ หน่อไม้ส้ม เปลี่ยนใส่เนื้อ สวัสดีครับพี่น้อง มา มากินข้าวนำกันครับ คั่วหน่อไม้ส้ม <laughs> กับข้าวฮ้อนๆ นี่ล่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ โอ้ แดดฮ้อนเด้พี่น้อง ให้พัดลมเป่าจักหน่อยครับ คั่วหน่อไม้ส้มนำกันครับ แบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะพี่น้อง บ่มีหยังหลายมากมาย คั่วใส่เนื้อ เนื้อก็บ่มีมันปานใดดอก มีแต่เอ็น มันเป็นเนื้อขาลายเนาะ คันได้เนื้อเศษบ้านเฮาแซ่บครับ เดี๋ยวนี้ตลาดเนื้อเศษบ่มีครับ เพราะว่าเขาซื้อไปเฮ็ดเนื้อเปื่อยเบิด พวกแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว ไปสั่ง ไปถามตลาดเบิ่งเลยว่า แม่ค้าจองเบิดว่าซั่น เนื้อเศษ เขาไปเฮ็ดเนื้อเปื่อยครับ ก็เลยได้น่องลาย ก็ดีคือกันครับ ข้าวยังฮ้อนอยู่ครับ พัดลมเป่าจักหน่อยครับ กับข้าวข้าวเหนียวบ้านๆ แนวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ง่ายๆ ง่ายๆ
กบล้างอยู่นะกบ
บ่ทันได้ล้างอยู่ กินข้าวแล้วแล้ว
เอาใส่ตู้เย็นเลย
สิเบิดแล้วล่ะ เดี๋ยวแกงอีก เดี๋ยวแกงอีกก็สิเบิดแล้ว
น้องมันตาย
แจ่วบ่ดีพี่น้องเอ้ย นี่เดือดเดือดอ่ะ แจ่วมันแตก ยำบ่ได้ เอาไปเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ